ไหนครับ
สวัสดีครับดอกไม้ไฟชอทรงจินครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สันติอุบลครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยที่อุบล
ครับ
และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้ง
ตอนนี้ปากก้องธรณีครับ
กับเพื่อนพี่ๆในค่ายเกินเนาะตอนนี้เราอายุ
19 ปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
52ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บูครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรเดือด
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็เดินมาเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเพชรเดือดวางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับไม่รีบ
ตามสไตล์เนาะ
ครับผม
ล่าสุดต่อยไปที่
ด้านเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรเมืองกันครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะมา
ชนะคะแนนวันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
108ครับ
108นี่ต่อ109เนาะเมื่อเช้าสอบหนักยังเป็นไงบ้าง
ครับ สอบแล้วครับ เกินประมาณ8 ขีดนิด
ก็เดี๋ยวมันวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ๆครับผม
ร่างกายไฟนี้
เต็มที่ครับเต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็80ครับ
คนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
เด็กอุบลเอาฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ โอ